สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าวันนี้เราเห็นรถอยู่นี่คันเดียวนะ แต่จริงๆ ผมจัดมาเป็นแพ็ค วันนี้เรารวมแพ็ค Fortuner ให้คุณลูกค้าดูอัปเดตสต็อกกันนะ เพราะ Fortuner เราเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยถือโอกาสอัปเดตสต็อกเดือนกันยายนเราด้วยนะ ว่าตอนนี้ปัจจุบัน Fortuner เรามีอะไรกันเข้ามาบ้างนะ เน้นหลักๆขับสองนะวันนี้เราจะเน้นขับสองเลยนะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่จริงๆ ขายดีมากนะครับ ก็มีทั้ง สองจุดสี่ ขับ สอง มี สองจุดแปด ขับ สอง ด้วยนะ มีทั้งเครื่อง สองพันสี่ มีเครื่อง สองพันแปด ละแต่เป็นขับ สอง ทั้งหมดเลย วันนี้เรามาดูว่าที่ Exclusive Motor วันนี้มีแคมเปญอะไรดีๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธนชาตนะธนาคาร ที ที บี วันนี้เราร่วมแคมเปญกันนะครับก็จะมีแคมเปญดีๆมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเอาละรีวิวบนโชว์รูมก่อนเลยนะเป็นคันที่วางอยู่บนโชว์รูมเลยนะครับปกติเราไม่ค่อยได้เห็นวางบนโชว์รูมเนี่ยอันนี้ตัวนี้วางบนโชว์รูมเลยก็ไฮไลท์คันหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็น Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับขับสองตัวนี้เป็นตัวรุ่นขายดีที่สุดเลยยอดนิยม สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง ปี สองพันสิบแปด นะครับแสดงว่า minor change เรียบร้อยแล้วนะคันนี้แน่นอนละนะเราจะเห็นเลยบันไดข้างเขาจะเป็นสีเงินแบบนี้นะแล้วก็มีดิสหลังเรียบร้อยแล้วนะอันเนี้ย เท่ากับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยนะอันเนี้ยคือตัว minor change แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีมากเพราะว่าออปชันในข้างในเนี่ยเขามีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยเลยจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วออปชันเนี่ยจัดเต็มละแล้วคันนี้เนี่ยบอกเลยแล้ววิ่งเนี่ยน้อยด้วยปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งอยู่แสนสามหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูสภาพข้างในกันเลยด้วยดีกว่านะรถคันนี้เนี่ยสวยจริงนะนี่ดูสภาพสิเบาะเบอะนี่ firm รถมือเดียวนะครับอันนี้เจ้าของเดียวจริงนะครับแล้วสภาพเนี่ยกริบมากนะวิ่งแสนสามหนึ่งตัวนี้ไมล์แท้นะครับสภาพดีเลยนะแสนสามหนึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยรถปี สองพันสิบแปด ก็ประมาณสักสี่ปีสี่ปีแสนสามหนึ่งก็ปีหนึ่งประมาณ สามหมื่นกว่าโลนะถือว่าโอเคมากนะถือว่ารถใช้งานทั่วไปปกติเลยประวัติดีนะครับเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็มือเดียวด้วยถามว่าวันนี้เราขายเท่าไหร่ผมให้ดูก่อนตัวนี้เนี่ยคุ้มมากนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่ารถตัวนี้เนี่ยออกห้างเนี่ยนะหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท save ไปแล้วสี่แสนประหยัดไปแล้วสี่แสนเต็มๆเลยพอดีเลยนะครับและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะวันนี้เรามีแคมเปญร่วมกับธนาคาร ที ที บี นะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับเรามีแคมเปญพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับตัวนี้คุ้มมากนะบอกให้เลยคุณลูกค้าเอาไปใช้เลยนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนแสดงว่าสามารถประหยัด save ตังค์เข้าไปอีกสำหรับรถคันนี้อีกประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเลยสำหรับแค่เรื่องดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับคุ้มสุดคุ้มผมบอกให้เลยนะ Fortuner มีให้เลือกเยอะและคันนี้ก็สภาพสวยกิ๊บจริงๆนะวันนี้ให้ดูก่อนเลยคันแรกนะเป็นปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างข้างล่างยังมีอีกหลายคันนะข้างล่างเนี่ยจะมี สองจุดสี่ มี สองจุดแปด นะ สองจุดสี่ เนี่ยมีคันไหนมั่งเดี๋ยวผมให้ดู สองจุดสี่ ก่อนแล้วกันนะไล่มาจากคันนี้เลยนะคันนี้สวยเลยคันนี้นะลงมาเห็นสวยเลยสีดำอันนี้เห็นไหมสวยเลยสีดำนะตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองเหมือนกันสีดำปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า คือเรียกว่าปีผลิต สองพันสิบแปด แต่จด สองพันสิบเก้า นะ สังเกตก็เป็น minor change แล้วนะ บันไดข้างสังเกตง่ายๆ สีเงินแล้วดิสสี่ล้อแน่นอน และที่สำคัญตัวนี้นี่ให้ดู มาพร้อมกับ rack หลังคาอย่างนี้เลย พร้อมออกทริปเลย อันนี้ให้ไปเลยนะให้ไปเลย อันเนี้ยได้รถปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า สภาพสวยแบบนี้เลยนะฮะ สีดำวิ่งอยู่แสนเดียว แสดงว่าโอ้ปีหนึ่งก็วิ่งอยู่ประมาณ สามหมื่น โลเหมือนกันแหละ อันนี้โอเคมากเลยนะ โอเคมากๆเลย คุ้มนะ ตัวนี้ผมว่าได้ไปสภาพมาให้ดูเลย ไหนๆเข้ามาดูละ ดูสภาพภายใน อันนี้สวยเลยนะ เบาะเบอะกริปรถมือเดียวจริงๆนะครับ รถมือเดียวประวัติดีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดที่ Exclusive Motor รถทุกคันเป็นแบบนี้หมดนะ รถสวยมากเนี่ยผมให้ดูอีกอันหนึ่งออปชันเขาออปชันเขานี่ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วตัวนี้นะ คือซื้อทั้งทีเนี่ยอยากจะให้ซื้อ สองพันสิบแปด ขึ้นเราได้นี่ออปชันเต็มเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้ rack หลังคาไปด้วยอย่างที่ผมบอกเอาไปเลยนะ อันนี้ล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่ามากนะครับ ประหยัดไปแล้วเนี่ยก็เกือบเกือบสี่แสนแล้วล่ะ ใช้ดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษของธนชาตได้เหมือนเดิม ประหยัดไปเยอะมากเลยนะครับ คันต่อไปเดี๋ยวเรามาให้ดูอันนี้สีนี้สวยนะ สีนี้มาทีไรไปไวทุกที สีเทาเข้ม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ สิบแปด เลย สิบแปด แท้เลยนะครับ ก็แน่นอน minor change เรียบร้อยแล้ว ดิสสี่ล้อ อันนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้วิ่งเยอะหน่อย ตัวนี้วิ่งอยู่ แสนเจ็ดเจ็ด ราคาถูกกว่าคันเมื่อกี้ สามหมื่น ล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นเต็มเหมือนกัน ตัวนี้สภาพดีนะครับ จะบอกวิ่งเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูฟังเสียงเครื่องด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วฟังเสียงเครื่องเลย เดี๋ยวหาว่ารถรถวิ่งเยอะ นี่ เนียนกริบเครื่องแน่นปุ๊บเลยนะครับ เนี่ยให้ฟังเลยนะ เสียงเครื่องดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า สองพันสิบแปด ขึ้นเนี่ยผมเชียร์เลย อยากให้ซื้อเป็นตัวนี้ ออปชั่นเขามีมาเต็มหมดนะ จอ แอร์ ดิจิตอล one zone นะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างอื่นครบนะ ภายในสวยกิ๊บเลยนะ สภาพเบาะเบอะ firm มากนะครับ อันเนี้ยอยากให้เข้ามาใครหาบอกว่าวิ่งแสนเจ็ดก็ลองมาดูก่อนว่าแสนเจ็ดแล้วเนี่ยเนียบไหม อันนี้เจ้าของเดียวประวัติดีนะครับ เข้าศูนย์ตลอด ไอ้ตัวนี้รุ่น Fortuner คุณไม่ต้องกังวล เครื่อง สองพันสี่ ตัวนี้วิ่ง สี่แสน สบายๆเลยนะครับ ราคาตัวนี้คุ้มนะ ผมบอกให้เลยล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ก็แสดงว่า save ประหยัดไปกว่าคันนั้นเนี่ยอีก สามหมื่นละ แล้วก็ได้เรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะ ดอกเบี้ยธนาคารชาติตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนใช้ได้นะ ถึง สามสิบ เดือนกันยายนนี้นะครับ ยังใช้ได้อยู่ก็ประหยัดไปเป็น หกหมื่น เจ็ดหมื่น น่ะ คุ้มนะครับ คุ้ม บอกคำเดียวคุ้ม คันต่อไป คันนี้สีเงิน แต่คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด แปลว่าอะไร ดูบันไดก็รู้แล้วเนี่ยเทียบกัน สองคัน บันไดเขาจะเป็นสีดำเห็นไหม บันไดสีดำก็คือตัวนี้ยังไม่ได้ minor change แสดงว่าเป็น ดิสหน้าดรัมหลังเบรกยังเป็นดิสหน้าดรัมหลังอยู่เป็นดิสเบรกสองล้อแต่สภาพดีนะจะบอกให้ก่อนว่าสภาพดีมากยางเยิงนี่ใหม่กิ๊บเลยนะนี่ตัวนี้ยางลึกกิ๊บเลยยางเนี่ยใหม่มากนี่เรามาดูดอกยางใกล้ๆเลยนะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะนี่สัปดาห์ที่สิบห้าโอ้โหยางแบบคือถึงรถปีลึกหน่อยก็จริงนะปีสิบเจ็ดยังไม่ได้ minor change แต่ว่าคุณได้ของเนี่ยใช้กันยาวๆตัวนี้อย่างที่บอกนะก่อน minor change เนี่ย นอกจากหลังจะเป็นดรัมแล้วเนี่ยล้อเนี่ยข้างในเนี่ยก็เรียกว่าเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัวเดียวนะตัวนี้ตัวเดียวด้านนู้นจะเป็นเบาะแบบปรับมือเดี๋ยวให้ดูจะต่างจากตัวที่เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะเบาะนี้เป็นปรับมือตัวนี้แต่กุญแจเป็น keyless เหมือนกันนะครับนี่ปรับมือเห็นไหมอันเนี้ยก็ เรียกว่าออปชันเขาจะด้อยกว่าหน่อยแต่ที่ได้เปรียบก็คือเรื่องราคาเดี๋ยวให้ดูราคานะ ราคานี่ได้เปรียบเลยราคาเนี่ยผมบอกให้เลยสุดคุ้มเพราะรถคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่ปีสิบเจ็ดวิ่งอยู่แสนหกนะอ้าวตีไปนะถ้าสมมุติรถหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็ตีไปรถประมาณห้าปีปีหนึ่งสามหมื่นกว่าโลปกติเลยถ้าแบบนี้นะครับแต่ราคานี่ดิเก้าแสนกับ เก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับโอ้โหสามคันที่เมื่อกี้รีวิวมานี่คันละเป็นล้านกว่าหมดไอ้นี่ใครมีงบไม่ถึงล้านคันนี้เลยผมบอกให้เลยแล้ววิ่งน้อยนะวิ่ง สามหมื่น กว่าโลต่อปีคุ้มมากนะครับรถคันนี้สภาพกิฟเลยนะผมบอกให้เลยนะเจ้าของเดียวเหมือนกันเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วสภาพยางเนี่ยดีอย่างนี้นะครับภายในมาดูกันหน่อยภายในก็นี่ให้ดูนะปีหนึ่งเจ็ดก็จริงนะรถห้าปีแต่ดูดิโอ้โหสวยกิฟเลยอ่ะเนี่ยลายมงลายไม้ยังเนียนกิฟเลยน่าใช้นะแสนหกสองไม่เยอะหรอกวิ่งสำหรับรถห้าปีโอเคมากนะครับอันนี้น่าใช้มากนะปีสิบเจ็ดใครหา budget ถูกหน่อยดูคันนี้คุ้มมากนะครับต่อไปอีกสองคันผมจะนำเสนอตัวเครื่อง สองพันแปด ละนะไอตัวนี้สองตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด สวยทั้งคู่สีขาวกับสีดำตัวนี้ไปไวแน่ไม่ต้องห่วงนะครับสีขาวแล้วก็สีดำเลยสีขาวนี่ขาวมุกยอดนิยมเลยนะครับเอาเน้นตัวสีขาวก่อนแล้วกันนะสีขาวตัวนี้สวยมากนะเป็นปี สองพันสิบแปด แสดงว่า minor change แล้วเรียบร้อยนะสวยนะครับเนี่ยยางเนี่ยผมให้ดูเลยยางที่นี่ทุกคันเนี่ยยางใหม่กิ๊บเลยเนี่ยลึกดอกลึกอย่างนี้นะครับยางคันนี้นะครับก็ปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันเห็นไหมที่เนี่ยเราเน้นนะคือคุณลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปตั้งกังวลใช้ยาวๆเลยลูกค้าออก Fortuner ที่เนี่ย happy ทุกคันผมบอกเลยเพราะเราขาย Fortuner เยอะเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นปีตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะแน่นอนดิสสี่ล้อให้ดูเลยที่สำคัญเป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะตัวนี้ถ้าใครแบบอยากจะสายแรงหน่อยควรเล่นตัวนี้นะ หนึ่ง จี ดี รหัส หนึ่ง จี ดี ตัวนี้ออปชั่นเนี่ยกับ สองพันสี่ เหมือนกันนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับปุ่มสตาร์ท แต่ที่ได้มาที่ต่างกันข้างในเนี่ยจะเห็นตรงนี้เลยนะมี Cruise Control ให้ด้วยตัว สองพันสี่ ไม่มีให้นะตัวนี้จะมี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ที่สำคัญจอเนี่ย เนี่ยได้จอแบบ T Telematic ตัวใหม่เลยอันนี้จอใหม่เลยใหญ่ขึ้นเบิ่มเลยนะครับอันนี้เราเห็นเลยนะเป็นแผนที่ในตัวนะครับตัวนี้ใหญ่เบิ่มเลยนะจอเขาจะใหญ่กว่าจอปกติที่เป็นรุ่น สองพันสี่ เมื่อกี้หลายตัวที่เห็นอันนี้ได้จอ T Telematic มาเลยนะ คุ้มค่ามาก และที่สำคัญเวลาไปดูกล้องถอยเนี่ยผมให้ดูนะ กล้องเขาใหญ่เลยเนี่ยจอเขาใหญ่ขึ้นก็สะดวกมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อย อันนี้ดีเลยนะ เครื่อง สองพันแปด รหัส หนึ่ง จี ดี ตัวนี้เนี่ยใครเน้นวิ่งทางไกลผมแนะนำเลยเพราะจริงๆถ้าวิ่งทางไกลนะเครื่องตัวนี้ประหยัดกว่าเครื่องตัว สองพันสี่ อีกนะเนี่ยสภาพให้ดูภายในกิฟเลยนะเบาะเบอะเนี่ยสองพันแปด ตัวขับสองคันนี้สวยกิฟเลยนะรีบเข้ามาเอาเลยสีขาวมุกเนี่ยปกติแป๊บเดียวผมบอกให้เลยแป๊บเดียวไปแล้วคันนี้ก็สภาพสวยเดี๋ยวเราดูราคากันนี่ราคาคันนี้นะโอ้คันนี้คุ้มจริง คันนี้สองพันสิบแปดนะ สิบแปดแท้ ล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทรู้ไหมว่าตัวนี้เนี่ยออกห้างเนี่ยล้านห้าแสน เก้าหมื่นคือแพงมากอ่ะคันละล้านหกอ่ะก็ประหยัดไปประมาณห้าแสนประหยัดกว่าตัวนั้นอีกตัวนั้นประหยัดเฉลี่ยแล้วคันละประมาณสี่แสนคันนี้ประหยัดไปห้าแสนเลย คุ้มมากนะครับใครหาอยู่นะรถสภาพดีประวัติดีแล้วก็ได้สีตัวท็อปเนี่ยสีขาวด้วยคนหาเยอะนะล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทถูกมากสำหรับเครื่อง สองพันแปด เลยนะรีบมาเอาเลยฟรีดาวแน่นอนการันตีทุกคันเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยฟรีดาวหมดนะยอดจัดสูงมากแล้วก็ใช้แคมเปญธนชาตได้ด้วยนะครับสุดท้ายมาดูสีดำนะสีดำคันนี้ก็เป็นตัว สองพันแปด ตัว V เหมือนกันนะ สองพันแปด V ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะตอนนี้เราเน้นเป็นตัว minor change ซะเยอะนะเนี่ยบันไดข้างสวยนะครับแล้วคันนี้วิ่งเท่าไหร่เอ่ยคันนี้วิ่งอยู่แสนสาม สองพันสิบแปด แสนสามปีหนึ่งสามหมื่นกว่าโลเฉลี่ยแล้วเป็นรถที่ใช้งานทั่วไปเลยปีละ สามหมื่นกว่าโลสภาพสวยนะครับสีขาวสีดำตัวนี้สวยมากทั้งคู่เนี่ยเป็นสีไปไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เครื่อง สองพันแปด ตัวท็อป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้า สี่ร้อย กว่านิวตันเหลือๆก็อย่างที่บอกนะคุ้มมากราคาตัวนี้เนี่ยเท่ากันกับสีขาวผมไม่ได้ตั้งแพงกว่ากันนะตั้งตามปีหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับรถอย่างเงี้ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไปแล้ว ห้าแสน กว่า รวมถึงที่จะบอกก็คือแคมเปญธนชาตเนี่ยคุณเอามาใช้เลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนเนี่ยมันหมดแค่สิ้นเดือนนี้แล้วเพราะฉะนั้นรีบมาใช้ก่อนนะประหยัดค่าดอกเบี้ยไปอีกเยอะเลยนี่ประหยัดได้เฉลี่ยแล้วประมาณ หกหมื่น กว่าบาทคุ้มค่ามากนะครับก็อันเนี้ยเป็นกลุ่ม Fortuner ถือว่าผมมาอัปเดตตัวสินค้าให้คุณลูกค้าแล้วกันนะครับมีหมดนะ สองพันสี่ สองพันแปด เรามีหมดเลยนะครับขับสองคือตอนนี้น้ำมันท่วมนะน้ำท่วมหลายที่รถกลุ่มนี้เนี่ยบอกให้เลยขายดีคือถ้าใช้อยู่ในกรุงเทพใช้ต่างจังหวัดใช้ได้ยาวๆเลยไปไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับอันนี้รีบเข้ามาจับจองนะครับรถสวยๆมีให้เลือกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากคุณลูกค้าต้องการหา Fortuner นะรีบเข้ามานะแคมเปญนี้หมดแค่ สามสิบ เดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับติดตามรถสวยๆจากทาง Exclusive Motor ของเรานะครับผ่านทางช่องทางนี่ตรงนี้เรามี คิว อาร์ Code ให้แล้วก็มีเบอร์ติดต่อทางฝ่ายขายให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ